ก่อนอื่นสสวัสดีครับ สวัสดีนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เอฟ ซี อีสานบ้านดงสาลาสายยิ่งเนาะ อ่ามื้อนี้ก็คือเก่าแหละครับผม อ่าต่อด้วยคลิปที่แล้วครับต่อมาคลิปนี้ครับผมในคลิปนี้จะมาภาพมาเบิ่งไอ้ เหยื่อปลอมเนาะที่เราได้สั่งคันมาไว้แล้วครับผมนี่ครับ สั่งคันมาไว้แล้วครับผมไว้ตีเหยื่อปลอมเนาะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงครับผม สั่งมาใกล้ๆนิดนึงมันจะสิได้เห็นครับนี่ครับนี่ครับผม เอามาตีเหยื่อปลอมแล้วก็มีตัวเบสครับ ที่สั่งเขามาใหม่ครับผมหาชุดเนาะตัวนี้ก็คลิปที่แล้วครับที่ที่ติดตามอยู่ ก็ขอบคุณครับผมนี่ครับคลิป คลิปก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวกลับมาต่อกันด้วยเหยื่อปลอมครับผมที่สั่งเขามาครับนั่นน่ะ เพื่อมีเวลาสิได้ออกไปตีไม้ไปเอ่อเอาผลงานมาให้นายๆรับชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ตัวนี้กันเลยครับผม สั่งเขามาเนาะตัวนี้ราคาบ่แพงครับผมตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ราคาไม่แพงเนาะสั่งมาจากเว็บอ่า เว็บเว็บหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาแกะกันได้ครับผมนี่ครับแกะกันง่ายๆเลยครับผม ตัวนี้กับตัวนี้ตัวก้อนอันนี้ซื้อไม่แล้วครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวไอที่เพิ่งสั่งเขามาครับผม ก็ขอโทษขออภัยหลายที่ว่าไอ้ บ่ได้อันนี้เนาะบ่ได้มารีวิวให้เบิ่งก่อนหน้านี้ครับผมตัวนี้ ก็ได้ถือโอกาสที่มารีวิวพร้อมกันกับตัวที่เพิ่งมาเลยครับ หรือว่าเหมามาใส่กันเลยครับ ก็นี่ครับผมตัวนี้ก็ สวยงามครับผมนี่ครับ เห็นไหม หน้าเขาเจ้าเฮ็ด มีอ่านี่เขาเรียกว่าไอ้เพจเนาะครับเพจ ติดตามเขาเจ้าได้ครับผมนี่ครับ อ่าตัวนี้สำหรับใช้อ่าปลาช่อนชะโดเนาะนี่ครับ ก็สามารถใช้ไอ้เขาเรียกว่าอิหยังล่ะ <laughs> มันเป็นอัน เขียดจริงหรือไง นี่ครับผมก็บ่ทัน เล่นสายเหยื่อปลอมเท่าไหร่เนาะ น่าท่านใดให้จากว่ามันเป็นตัวอิหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปนี่เป็นของต่างประเทศครับผมนี่ ที่ผมสั่งมาเนี่ยครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบเนาะตัวนี้เนาะ ถือว่าจังสีแล้วครับตัวนี้เอามาแกะเบิ่งอ่านี่คือเป็นในจุดจุดเด่นเนี่ยครับผมนี่ตัวนี้ ถือว่าเป็นจุดขายวันเถาะตัวนี้ครับผมนี่ จุดขายของคลิปนี้เลยวันเถาะครับเพราะว่าไอ้เหยื่อปลอมเนาะส่วนมากก็เขาก็เด่นกันธรรมดาครับแต่ว่าตัวนี้สิบ่ธรรมดาปานใดครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะครับผม ลืมเอากล่องใส่มากครับผมเพราะว่าเอาไปลืมไปไว้เมืองทองครับไปงานเมืองทองลืมเอากล่องไอ้ใส่เหยื่อปลอมมากครับกล่องไอ้ที่ว่ามันกันความชื้นครับผม เอาไปใส่ไอ้กับข้าวกินแล้วมันเริ่มเริ่มเริ่มหยิบมานำครับต้องซื้อใหม่ครับผม เดี๋ยวมื้อเข้างานก่อนครับก็สิได้ไอ้ ซื้อใหม่เนาะซื้อใหม่กล่องมาใส่เพราะว่าเรารักษาบ่ดีมันสิ ไอ้มันสิเหยื่อปลอมนี่มันสิใช้งานได้บ่โดนครับผมตัวนี้เขาเจ้าว่านี่เป็นโปรครับผมเป็นโปรเนาะนี่ครับใบรับประกันจากสินค้าเนาะใบรับประกันครับผมนี่ครับ ใบประกันสินค้าครับผม เป็นโปรห้าแถมหนึ่งครับผมนี่ครับ เป็นปลาเคลื่อนไหวได้นะครับนี่ครับผม ถือว่า สุดยอดครับผมนี่ครับ นี่เราได้มาหนึ่งตัวแล้วก็สองตัว สองตัวเนาะ แล้วก็สามตัวครับผม สามตัว แล้วก็สี่ตัวครับผม ก็ ห้าตัวครับผม นี่ก็หกตัวครับ นี่ครับแถมมาหนึ่งตัวเนี่ยครับผมผมเอาสีสีเหลืองมาสองตัวครับ นี่ครับผมผมเอาสีมาสองตัว เพราะว่ามันจะเป็นอ่าปลาที่ดึงดูดสายตาปลาได้ดีครับผม อ่าส่วนพวกนี้ก็เอามาอย่างละสีครับผม เอามาอย่างละสีอย่างละตัวเนาะ ตัวนี้มันจะเคลื่อนไหวได้จังไรที่ครับเดี๋ยวผมให้ได้เบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับผม มันก็จะเป็นแบบว่าหันปลาลอยน้ำนะครับผมเวลาเขาไอ้ ตวัดสายนะครับมันสิมันจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับเวลาปลาเห็นแบบมันจะดึงดูดดึงดูดกับอ่า ดึงดูดครับผมดึงดูดปลาเห็นว่าขาบขาบเหยื่อเนาะเพราะว่ามันคล้ายๆกับปลาไอ้ปลาน้อยนะครับผม มันเคลื่อนไหวอยู่เพราะว่าตัวนี้มันก็จะมีเสียงเบ็ดกระแทกกันดังแป๊ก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 อ่าตัวนี้มันก็จะขาบเลยครับนี่ครับผม ถือว่าโอเคเลยครับจังสีครับผม มีไว้ไม่ผิดหวังเนาะอ่า ก็ผ่านไปในสองรุ่นรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้เนาะ ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าสุดโอเคอยู่ครับผม ก็มาเบิ่งตัวต่อไปครับก่อนหน้านี้เอ่อได้ซื้อมาเนาะ ซื้อมาสิเป็นตัวตัวนี้ครับนาน่าคลิปนี้ นี่ครับผมชุดจัดเต็มเลยครับนี่จักเป็นยังเป็นยังครับผมซื้อมาครับผมเพราะว่าไอ เขาต้องซื้อเอามีอุปกรณ์เนาะเวลาไปไอของพวกนี้เนาะ อ่าเหยื่อนี่ครับผมผมก็ได้เฮ็ดเด่นลองมึงครับผมนี่ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วปกตินี่มันจะเป็นดวงเบ็ดซื่อๆครับตัวนี้ดวงเบ็ดแล้วก็มีหัวครับเบ็ดประมาณเบอร์พุ่นละเบอร์ยี่สิบกว่าพุ่นละครับ เบ็ดเบอร์ยังวะ เบ็ดประมาณเบอร์สิบครับผมแม่นแม่นแม่นจักแม่นบ่แม่นนี่เนี่ยเขาจะเขียนไว้เนี่ยครับ อ่าผมก็เลยใส่ไอ้นี่ครับตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ครับผมเขาเอิ้นปลาบอก นี่ครับนี่ครับเข้าไปแล้วตัวนึงครับผมนี่ครับลองลองลองเฮ็ดเบิ่งครับผมก็ถือว่าโอเคโอเคอยู่ครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม ซ้ำตัวนึงก็จะเป็นตัวนี้ครับผมเป็นเดี่ยมครับเอาไว้ตีกระสูบครับผม นี่ครับเอาไว้ตีปลากระสูบเนาะนี่ครับเด่นปลากระสูบปลากระสูบได้ครับผมตัวนี้ คือโอเคครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ แต่ขนาดว่าถ้าเปิดโอ้ยหอมหวนๆเลยครับผมมากินมะพร้าวครับผมมะพร้าวเนาะ นี่ครับกินมะพร้าวแล้วก็ต่อด้วยอ่า กิน นมแมวครับผมวินเนอร์เนาะตาวินเนอร์ครับผม วินเนอร์วินนมแมวครับผมอันนี้เอาไว้ใส่ไอ้เหยาะสำหรับไอ้งานเด่น ตอนเด่นตอนเด่นครับผม จากปลายังเขาบ่เขาเราผมซื้อมาติดไว้ครับผมเพื่อได้ใส่เนาะ แล้วก็ซื้อไอ้ ตะกร้อไว้หลายอยู่บ้านครับผมเพราะว่าลูกดีเบตมันเบิดครับผมก็เลยไปซื้อมาใหม่ครับ ซื้อมา ไปเรื่องเที่ยวแล้วก็ซื้อมาสองถุงเลยครับผมสองถุงใหญ่เนาะนี่ครับ ถือว่าโอเคครับผมคลิปนี้ กับผมมีอย่างไรครับผมฝากกดไลค์กดติดตามครับผมอีสานบ้านดงสายหลาสายยิ่งครับรอเบิ่งคลิปต่อไปครับผมว่าสิได้ออกไม้ไปตกปลาให้นายๆรับชมหม่องไหนเนาะหรือว่าเฮาสิไปไอ้ ตีเหยื่อปลอมครับผมนี่ครับที่เป็น อยากไฟอยากเห็นว่าปลานี่มันได้ผลแท้บ่ได้แท้ก็ติดกดติดตามไว้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดฝากกดติดตามนำครับนั่นน่ะ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ครับผม คลิปต่อไปเนาะไปอยากเห็นแบบนี้ครับผมนี่ครับ โอเคเลยครับผม แล้วคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ไว้ก่อน สวยงาม